สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vios Channel ครับ ก็แวะมาดู เดินมานี่ก็เห็น
กำลังจะกลับ
กำลังจะกลับนะกำลังจะกลับ
พอดีเจอเห็ดอะไร
พอดีเจอเห็ดอะไรนะครับผม
โอ้โห
เนี่ยเจอเห็ดอะไรเนี่ย โอ้เพียบเลยนะเยอะเลยนะ
เยอะเลยนี่มันกำลังจะออกนี่วีออสเห็ดโคนใหญ่
สวัสดีครับสายทอง Channel นะครับ ตอนนี้เราออกมาจากถ้ำวัดนะฮะ
เป็นเห็ดโคนใหญ่นะฮะเห็ดโคนใหญ่
มาเจอเห็ดใหญ่เลยนะครับ เห็ด
เห็ดโคนใหญ่
อะไรเนาะเนี่ย
เห็ดปวกที่
เห็ด บวกใหญ่เขาเรียกว่าเห็ดโคนใหญ่คน
อันนี้เห็ด
เห็ดโคนใหญ่
ไทยเรียกเห็ดโคนใหญ่ถ้าบอกพระอาจารย์
โอ้ตรงนั้นนะฮะ
นี่
บอกพระอาจารย์ไว้ด้วยนะว่าถ้านี่ให้มาหาตรงนี้
นี่
นี่ เห็ดโคนใหญ่
เอาเลยยะหนิงเนี่ยเห็ดโคนใหญ่
ตอนที่เขากลับมาจะ เจอเห็ดโคนใหญ่
เห็ดโคนนี้ผัดหวานเนาะ
โอ้โห
ตอนที่เรากลับนะเห็ดโคนใหญ่
ผัดน้ำมันหอยเนาะ นี่ Vios เนี่ย
นี่
ดูใต้ขาด้วยนะ
นี่วิธีการตัดนะฮะของ ยะหนิงนะ
นี่ตรงนี้ก็ขาใหญ่นะ อันนี้เฉพาะโคนมันใหญ่มากเลยอะ
ใช่เห็ดโคนใหญ่เลย
โคนใหญ่มากเลยครับอาจารย์นี่นะ พระท่านเก็บได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้นะ ก็ได้
ว่า
ดียังไม่แก่มากถ้าแก่มากก็เหนียวนะ
พระท่านไม่กล้าเอาหรอกถ้าพระท่านไม่รู้จักเท่าไหร่
ใช่
ท่านพระท่านไม่รู้
ท่านไม่รู้จักเห็ดกิน
มันขึ้นมา
ท่านไม่รู้จักเห็ดกินถ้า
ไม่รู้จัก
กินได้กินได้
ถ่ายนะดูหน่อยเด้อ นี่นะคะ
เมื่อก่อนผมชอบไอ้โคนยาวๆอ่ะ
เห็ดโคนใหญ่
หนวดมันยาวๆลึกๆอร่อย
นี่มันเป็นเห็ดโคนนี้ชนิดหนึ่งต่างหากนะนี่
นั่นนะ ครับ
เห็ดโคน
เห็ด
เห็ดโคน
รุ่นนี้นี่
โคน
เขา
นี่
ผมเคยกินเนี่ยเห็ดโคนชีตามลำน้ำชีกับที่บ้านอ่ะ
เออ
มันจะหวาน
มันจะอยู่ตามจอมปลวกนะย่า
ใช่
เนาะ อันนี้ดูโคนมันใหญ่มากเลยนะ
มันใหญ่มากเลยนี่
นี่โคนมันดูโคนมันโอ้โหบึกเลยนะ
โอ้บึกเลยโคน
ลึกเลย แค่นี้ก็พอกินแล้วไปใส่เห็ดละโงกอีกสัก 4-5 ดอกโอ้โห ดูสินี่
นี่ฮะ
โอ้โห
โคนใหญ่เลย
อร่อยนะครับ
น่าอร่อยนะแกง
แค่นี้กับผัดกิน
โอ้โห
สองคนก็อิ่มแล้วไม่หมด <laughs> ไม่แน่นะอาจจะมีตรงนี้อีกเยอะเลย
ได้ ขามันนะคะ
เยอะเลยนะ
มันเป็นหมู่ของมันอยู่เนาะ
เวลาขึ้นมันจะขึ้นเป็น
พอหมู่กลุ่มของมัน
ไปถ่ายบึ้งด้วยทั้งเห็ดโคน
กลุ่ม
ใช่
ทั้งบึ้ง
นี่ไอ้บึ้งนี่คือ บึ้งก็มีนะ
มาดูรูบึ้งนะฮะรูบึ้งเบิ่มเลยฮะ รูบึ้งนะฮะ
ใช่รูบึ้งรูบึ้งหันหน้าออกทางตะวันออกเขาบอกว่าถ้าเขียนเลขแล้วป่อนเข้าไปมันจะให้หวยนะ
เห็น มันใช่หวย
เพราะว่ามันปิดหน้าออกมาทางตะวันออก
ใช่ใช่บึ้ง
บึ้ง
บึ้งตัวใหญ่
บื้อคืออะไร
ใช่บึ้ง
ฮะ
ตัวบึ้ง
บึ้ง บึ้งคือตัวดำๆน่ะ
ตัวดำๆเหมือนแมงมุมอ่ะแต่ตัวใหญ่
ใช่เหมือนแมงมุมใหญ่นะ
บึ้งตัวดำๆใหญ่ขาใหญ่
ไหนเดี๋ยวสิ เห็นตัวยัง
เออ
เขา
ยัง
อ๋อนี่เหรอ
ไม่เห็น
จะใส่
นี่เหรอรูบึ้ง
ตัวอยู่ข้างใน รูบึ้ง
ใช่รูบึ้ง
อันนี้ก็คือถ้าหันหน้ามาทางนี้ให้โชคให้ลาภ
รูบึ้ง
ใช่ถ้าหันหน้าออกมา
ให้โชคให้ลาภ
อ๋อ
ทางตะวันออก
ทางตะวันออกเขาเรียกว่าให้โชคให้ลาภ
อันนี้ทิศตะวันออกเนาะ
ให้โชคให้ลาภ
ที่ตะวันออกอยู่ทางนี้นี่
อันนี้ทิศตะวันตกนะอันนี้เรา
ทางนี้ตะวันออก
ใช่
กำลังจะกลับบ้านจาก
ทิศเหนืออยู่นู่น
ใช่
โอ้
ถ้าเวลาเราจะขอหวยก็ได้นี่แต่
ดูโขดหินนะ
ขอหวยก็ได้ต้อง
เราก็ต้อง
ดูหินโขดนี้เหมือน
ใส่เขียนหมายเลขเข้าไปให้มัน
ใช่แล้วก็ตั้งขันห้า
ให้
หิน
ก่อน
ทำห้า
โขดหินที่อยู่บนสุดอ่ะเหมือนหัวพญานาคเลย
อ๋อ เนาะ
เหมือนหัวพญานาคเลยนะพี่น้อง
ใช่ อืม นี่ค่ะขอกินเลย
โขดเห็นนะหาตาโอ้ยผมนั่งสมาธิสบายจน
ผมก็นั่งสมาธิบน ธารน้ำสบายเหมือนกัน <laughs> เย็นสบายเลย
<laughs>
เอาละลูกทาง
ผมนั่ง
ภาวนา
นี้บอก
ไปเออลงทางนี้
ยางไก่เลยแต่พี่นะยางไปซื้อรุ่น
ไม่เป็นไรไปเลย
ฮะทางไหน
ไปทางนี้แหละเดี๋ยวมีเห็ดโชคแล้ว ไหนไปไหนเดินตามทาง
นี่
โอ้นี่มังคุด
มันจะเจอไหมเนี่ยเห็ดโคนเนี่ย
ก็ไม่นี่นะ
แถวเนี้ย
ทางนี้แหละ
ไม่นี่นะ
มันจะเดิน
ไม่นี่นะคน
ไม่เนี่ย
ได้เห็ดกลับบ้านแล้ว
ดูหาดูเห็ดโคนหน่อย
มันจะเห็นเจออยู่แถว ทางไปนี่แหละ
ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับนะฮะคลิปนี้ กำลังเดินทางกลับนะฮะ แต่ผมนั่งสมาธิตรงธารน้ำนี่เย็นสบายฮะ
ใช่ที่นี้เดี๋ยว
เย็นสบายเลยครับผม
นี่เราจะเดินทางกลับ
เย็นจน <laughs> ขนคิงลุกเลยฮะ
ผมคิดทุกคนนั่งสมาธิสองคน
ขนคิงลุกเลยฮะ
คนนี้รู้สึกเป็นยังไงเย็นมาก
เย็นมากครับขนคิงลุกเลยฮะ
แล้วคนนั้นรู้สึกเป็นยังไง
สบายดีครับย่า
โอ้คนนี้ก็รู้สึกสบายดี
สบายเงียบ
ไม่เคยเห็นว่าผมนั่งนานก็ตกใจ
อ๋อนี่
<laughs> ปกติผมนั่ง
เพราะว่าจริงๆ2 ชั่วโมงนะ ปฏิบัติธรรมเนี่ยถ้าถือศีลนะ
นี่เรานั่ง
ที่
กี่ชั่วโมงก็ได้แล้วแต่เราถ้าเรากำลัง
ธรรมดา
จึง
นั่ง
คือการนั่งกรรมฐานน่ะอย่างน้อย2 ชั่วโมง
เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะคะ
นะฮะการนั่ง ปฏิบัติธรรม
ตอนนี้เราก็
ของพระภิกษุนะถือศีล
เรากลับกันคนละทางกับที่เรามานะ
ครับก็ลำบากหน่อยใช่ไหม
สังเกตได้ไหม
ฮะ
สังเกตไหมว่าเรากลับคนละทางที่เรามา
สังเกตนะครับมันคนละทางเลยเนี่ย
ทางลกกว่ากันเนาะ
ใช่ ใช่ทางนี้จะไม่มีคนเดินเท่าไหร่
นี่ เหรอกระชายอ่ะ
เราจะไปทางลัด
นี่ใช่ต้นกระชายไหม
ไม่ใช่ เดี๋ยวจะพาไปเอาต้นกระชายเพราะเราจะเดินทางกลับทางนี้คือเราจะไปเอาสมุนไพรต้นกระชายนะคะ
กระชายค่ะ สมุนไพรต้น
อ๋อ
กระชาย
ค่ะเราเลยเดินเลือกทางเดินกลับทางนี้
ตอนมาก็เห็นอยู่นะ ต้นเห็นอยู่
เราจะไปเอาต้นกระชายเราเลยเลือกเดินกลับทางนี้นะคะ จากทางป่ากระชายนะคะ
ทางนี้จะการเดินกลับนี้จะโล่งหน่อย <laughs> จะไม่ได้แบก
ไม่ได้แบกอะไรสิ่งของหนัก
สิ่งของหนักครับ
ค่ะโล่งหน่อยเพราะน้ำก็ได้อาบน้ำทิพย์แล้ว
อาบน้ำทิพย์แล้วก็เย็นสบายขนคิงลุกเลย
ใช่ ใช่แล้วทีนี้เราก็ได้ มีแรงขึ้นมาเยอะใช่ไหม
มีแรงขึ้นมาเยอะครับ
ทีแรกว่าโอ้กลับได้ไหมใช่ไหม
มันเห็ดอะไรเนี่ยย่า นี่ต้นนี้นี่
ไม่ใช่
ใช่ไหม
เด็กน้อยอย่างนั้นไม่เคยกิน
เห็ดน้อย
ต้องไปหาดูเด็กโคนดีกว่า
เห็ดนี้มันเห็ดแป้ง
อันนี้จะเป็นทางชันนะฮะ
เห็ดแป้ง
เห็ดแป้ง
ตรงนี้ชันมากพี่น้องชันมากเลยนะ
ถ้าเราไม่เดินกลับทางนี้เราไม่ได้เห็ดโคนเลย
หาวะ
เห็ดโคนใหญ่นะคะไม่ใช่เห็ดโคนเล็กเห็ดโคนนี้เขาเรียก
หาวันนะฮะ
โอ้ลึกประมาณ 200 เมตรได้ไหมนะ
ว่าเห็ดโคนพันธุ์ใหญ่
เนี่ยโอ้โหทางชันนะ
หาตรงนี้ลึก200 เมตรได้พี่น้อง
นี่เห็ดนี่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เห็ดแป้งเห็ดแป้ง
เห็ดแป้งเหรอ เนี่ยขึ้นตามดอกเพียบเลย
มันเล็ก
เล็กดอกเล็ก นี่ทางชันนะฮะ
ลงเขาแล้ว
ตามย่าหนิงนะฮะ
โอ้ดีนะผมเอารองเท้าใหม่มา
นี่เรานับหรือเปล่า
เออ ฮะ
เรานับหรือเปล่าว่าเรามา5 คนแล้วเรากลับ4 คนแล้วคนหนึ่งหายไปไหนล่ะ
เออ คนหนึ่งหาย
กระเป๋าอ่ะ
หายไปไหน
เรามา 5 คน 1 2ผมก็3นี่ก็4
เจ้าของกระเป๋า
อ้าว
1 2 3 4
แล้ว 4 คนแล้วคนหนึ่งหายไปไหน
อ๋ออีกคนหนึ่งหายฮะ
อีกคนหนึ่งกลับก่อนนะครับพี่น้อง
เนี่ย เราต้องไปถาม
ตา เราหายไปนะคุณตา
เนาะ ตาเชียนเดินป่า
ตาเซียนเดินป่าหายนะ
แกหายไม่เป็นไรเพราะแกจะไม่หลงเพราะแกเป็นเชียนเดินป่าใช่ไหม
ใช่เป็นเซียนเดินป่า
บ้านป่าเก่าครับ
แกลัดภูเขาไปใช่ไหม
ลัดภูเขาไป
แกเดินลัดภูเขาไปแล้วนะคะ
ทะลุไปเขาอะไรนะ
เขาภูหลวง
ไปทางภูหลวงเลยเหรอคุณตา
ค่ะลัดไปเขาภูหลวงเลยไปลงทาง
ขากลับอีกทางหนึ่งนะเราจะลงกลับมา
ภูไอ ไปลงภูผาแอกเลย
เขาอีกที่หนึ่งนะครับ
โอ้ไปถึงภูผาแอกเลยเหรอฮะลัดไปนู่น
ใช่ ลัดไปถึงภูผาแอกเลยนะ แกจะลัดภูเขาหลวงไปถึงภูผาแอกเลยนะคุณตา คุณตา ฮะ
ลุงผู้ไปยีลุง
ลงภูผาเฮียผาแอกนั่นแหละ
ภูผาเยี้ย
ภูผาเฮียภูผาแอก
เฮีย
จ้าถ้าภูผาเฮียเขาจะไม่รู้จักถ้าภูผาแอกเขารู้จักดี
ภูผาแอก ภูผาแอกรู้จัก
เราก็จะ แกก็ลัดไปภูผาแอก
ด้านนี้ทางนี้ก็ไปอีกทางหนึ่งนะ อันนี้ก็ไปอีกทางหนึ่งครับ
ไปอีกเส้นหนึ่งนะครับผม
แสดงว่าเราก็เหลือ4 คนนะคะ จาก 5 คนเราก็เหลือ4
ขากลับอีกฝั่งหนึ่ง
คนนะคะ
ครับ
นี่ค่ะเราก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะคะนี่ค่ะ
แล้ว จะไปประจดตรงไอ้ตรงหินนั้นป่ะ
ตรงหินไหน
ผ่านไหมหินที่เรามาน่ะ
ผ่าน
หินที่ระวังเทียน
ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านเหรอ
อ๋อ
เราจะลงคนอีกที่เราจะไปลงไปที่ป่าสมุนไพรกระชายนะคะ ค่ะเราจะไปป่าสมุนไพรกระชายนะคะเราไม่ผ่านตรงนั้นจุดนั้นเลยนะคะ
ป่าสมุนไพรกระชาย
คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะเดี๋ยวติดตามคลิปหน้าต่อไปนะคะค่ะตอนนี้คือช่วงระยะเลยครั้งแรก
ประมาณ
มันจะมีสัญญาณเน็ตไหมเนี่ย
ที่ลงเดินลงเขานะคะ
เดินถึงเนี่ย
ต่อไปแล้วก็ คลิปที่2คลิปนี้คือคลิปที่1คือเดิน ลงเขา เดินทางกลับนะคะ สวัสดีค่ะ
คลิปนี้ก็ขออนุญาตลง ขออนุญาต ลงคลิปก่อนนะครับนะฮะก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดติดกระดิ่ง กดแชร์ได้นะครับ นี่จะเป็นช่วงเวลากลับนะครับผม ครับก็ FC มาชมกันนะครับบรรยากาศการ ขึ้นเขาลงเขานะครับผมนะฮะ คลิปนี้ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับลงคลิปก่อนนะครับสวัสดีครับ